สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีช่างกิจนะครับเนาะ <laughs> ครับมื้อนี้อนันต์ทั่วผ้าพ่อแม่เอื้อยไอ้น้องครับมาเบิ่งเอางัวน้ำช่างกิจนะครับเนาะเอาอันดับแรกบอกพิกัดนะครับช่างกิจนี่ฟาร์มคอกช่างกิจอยู่ไส พี่น้องอยากได้มักมาเบิ่งตัวจริงครับ มาไหนครับบ้านกระต่ายโนนสวัสดิ์ได้อพี่น้องเด้อ อยู่หลังตลาดนัดโคกระบือหนองกรุงครับห่างมานี่ประมาณ 2-3 เซนนี่แหละพี่น้องติดๆกับตลาดนัดเลยครับ มื้อนี้งัวสีดีสีงามซ้ำครับนี่แดงจึงครึ่งนี่เอาพี่น้อง ตำบลสันปะตองอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับเส้นทางนาเชือกย่างสิบสลัดนะพี่น้องเนาะ ถามมาจากสารคามกับสารคามบรบือนาเชือกเลื่อยมาอีกหน่อยนึงนะครับหันมาทางพยัคฆ์ทางยโสนะครับมาหอดพยัคฆ์กะพยัคฆ์ยางศรีสุราษฎร์แล้วมานาเชือกครับนี่ครับ คอกฟาร์มช่างกิจอยู่หมองนี้ครับมื้อนี้สิมีดีมีงานซ้ำเลยครับนี่แดงจึงครึ่งนี่ บ่แม่นของช่างกิจนะครับนี่ ครับปี 2565 ครับอนันต์ออนทัวร์หาของดีๆงามมาฝากพี่ตอนน้องนะครับนี่ครับเห็นอยู่นี่ครับแดงจึ้งคืนครับพี่น้องไม่ เครื่องติดมาเต็ม ครับอันนี้เป็นงัวผมครับ <laughs> มาฝากช่างคิดเนาะได้มาตัวเดียวเลยพี่น้องปีนี้ เพิ่งสิได้หามาได้ตัวเดียวครับก็ซื้อน้ำเพิ่นต่อมาคือกันแหละพี่น้องเอ้ยว่ามันดีว่ามันงามครับว่าเป็นงัวอ่างดีทอง โพนดีทองสร้างครับเบิ่งเรื่องได้พี่น้องว่าเรื่องเงาอ่ะล้าเลยครับผมนะ งัวกะนิสัยดีๆ ก็เลยมาฝากสร้างกิจฝากคำแน่ฝาก
เอามาโอ้ยเขาอยู่เป็นพี่เป็นน้องกันมา
ฝากไปในคลิปนี่แหละพี่น้อง
<laughs> อยู่โดนแล้ว ครับ
พี่น้องจากหูราคาบ่นี่ผมเปิดไป46ครับ 46,000พี่น้องงัวตัวนี้เป็นงัวลูกที่3ต่อไปเพิ่นวางสั่นนะครับผมว่าเพิ่นมาเพิ่นว่าลูกที่3ละพี่น้องเจ้าได้ต่อไปพะนะ หนังดีหน้าดีครับ ขาตรง นมชัดเจน เรื่องเงี้ยวอาลาดพี่น้องหน้าขาดำใส่กำไลทอง ขอบหูดำหน้าขาดำนะพี่น้องเนาะ ความสูงมี140ชนครับ ประมาณนี้ครับ140แม่นสูงกับบ่เกิน42 43ครับ กกหางไงครับ กกหางไงบันท้ายหนา หนางาม นี่ครับหนายังดีๆอยู่ด้วยครับนี่ เขาดอจากหน่อยลูกที่3กับสีเขาประมาณนี้แหละพี่น้อง แต่ว่าเรื่องสีนี่กินขาดได้พี่น้องเด้อหันไผอยากได้ตัวนี้ครับทักมาหานั่นนอนทั่วนะครับงัวผมครับ นี่เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่ง พูดอะ ฝ้อยหางบ่งามได้พี่น้องบัดเนี่ยฝ้อยหางสั่น ผมว่าสร้างแม่มันต่อหางสั่นแต่ดอกว่าแต่ลำโตมันงามแต่ผมวางสิเนาะเจ้าของว่ามันเป็นอย่างไรบ้านไฟใหม่พะนะ ไฟใหม่หาง เอาว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างเนาะเพราะเขาซื้อเอามันเอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกแม่ของไปขายนะครับสีแดงๆงามๆสิครับโอ้หายากเลยครับซุมือสิพอตะโง่ไล่ๆดังๆดิ่งๆไปเลย
อืม
ไปถ้าเบิ่งครับต่อไปนี่ บ่มีสีสี เอาพี่น้องราคานี่นะครับเปิด ศักราชปี65ครับ อันนั้นทั่วมาฝากพี่ตอนน้องนะพี่น้องเนาะขันมักจังเอาเด้อพี่น้องขันบ่มักก็บ่ต้องเอานะครับเนาะ ราคามีผู้ถึกตาถึกใจเนาะพี่น้องเนาะแล้วคนก็ว่าโอ้เป็นตาเสียตัวว่าบักอันนั้นทั่วเสียมันก็น่ามันพลคน้เนาะเออ
โอ คือถ่ายของเจ้าของโดนแท้ โอ้
เอา
ของข่อยหลายตัวเลย
บัดนี้ เบิ่งของช่างจิตครับบัดนี้เอา
เอา
ไป บาทนี้มาเบิ่งครับบาทนี้มาเบิ่งว่าของช่างจิตเด้อครับบาทเนี่ย
นี่ สไตล์ช่างกิจสไตล์ช่างกิจเลย
นี่ สไตล์ช่างจิตครับ ประเภทโง่ดังๆดิ่งๆมุมๆมิมๆ
โอ้ยข่อยมากหลาย
เขาบ่เสมอกัน ตาโตขึ้นถอนอยู่นี่หมด
นี่แหละของข่อยเลยของข่อยอยู่นี่ละดังๆกันดอนนาเดินทางดอกเป็นของข่อยละ
เออ เอา <laughs> จักบาทเนี่ย
ฮะ
จักบาท
ไอ้
เออ
ท้อง9 เดือนแล้ว
ตัวเนี้ย
มีวิดีโอการตรวจท้องพร้อมหมอมาคนตรว้จสิคลอดข่อยเพิ่นว่าอีกอาทิตย์หนึง
โอ อีกอาทิตย์หนึ่ง
หมอมาบอกว่าคลอดอาทิตย์หนึง
ไม่พี่น้องเสื้อไผ่เลย
ขันผิดพลาดก็บ่โดนบ่เกิน2ครับ
งัวแม่ม่าน
ครับ
ท้อง9 เดือนสิออกอยู่อาทิตย์หน้าเอ้าพี่น้องราคา
ครับ ฮะ
ครับ
โอ้ยช่างกิจเนาะให้ทาย
ใช่
สำหรับช่างกิจท้อง8-9 เดือนเนี่ยท้อง9 เดือนน่ะ
30,000
ฮะ
30,000
เอา 22,000
22,000 ราคางัวทองพี่น้องเอ้ย22,000เอาสูงก็สิบ่ถึง103ดอกน้อยเนาะ
ครับอยู่บาง126ครับ
นี่ ประมาณ126ได้พี่น้องเอาตัวแรกผ่านไปครับของช่างกิจ
ครับ
เอาแม่ต่อมาครับไม่แม่นี่แม่ประเภทหุ่นนางงามได้พี่น้อง ว่าน้ำเพิ่นเท่าไหร่เอาน้ำเพิ่นเท่าไหร่ครับเนี่ยแม่นี่
15,000 ครับ
15ราคา 15,000ก็มีพี่น้อง
แดงจึงคือไง
อันนี้ก็แดงจึงคือกันนี่โอ้บนธรรมดานี่ขอบหูดำด้วยนี่ ขอบหูดำหน้าขาดำด้วยพี่น้องนี่ติดโบสบักคักด้วยนี่ นี่ครับเพิ่นกำลังรักษาหุ่นครับนี่ พูดอะ 15,000ครับ พี่น้องเอาไปขุนไปท่อมมาเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับนี่ มันจอยก็จริงอยู่บัดเฮาขุนท่อมขึ้น อ้วนตุปูติปีมาเนี่ยหู ราคาบ่สำนีเด้อพี่น้อง อ่ะต่อมาครับเป็นชาเล่เป็นนีโอเป็นเพิ่นนี่
ชาโรเล่ทับบามั่นครับทับบามั่น
ทับบามันไว้
นี่ลูกสาวบอนี่ลูกสาวเพิ่นน่ะ
ทับไว้จัก ใส่
เนี่ย
ตัวดังๆเนี่ย
นี่ล่ะของแท้เลย
มึง
ช่างคิดหามาโดนแล้วเนี่ย
โอ้ตัวนี้งามว่ะ ช่างจิตมักน้ำอยู่ในตัวดังๆนี่
ครับ ครับ
เนี่ยตัวนี้ออกงัวดำพื้นแดงนะครับ หน้าขาว ข้อขาวหนอกขาว สภาพเล็บดี ลำตัวดีตัวลำตัวดีแม่เพิ่นเป็นชาเล่เนาะ
ครับผมครับ
ชาเล่สีไหม อู้แม่นี่แม่ งัวโคมนี่มีหลายสีเด้อพี่น้องจักแม่นี่สีใดหน่อยเนาะแม่นสีหยังคือสีสีแม่
โอ้ยชัก ข่อยเอื้อนมาสีเท่ามา
โอ้ยจักงัวสีหยังดอกนี่ครับผมไล่สีบ่ถือตาบอดสีพี่น้องแต่ว่าตัวนี้ว่ามันงามได้นี่เป็นงัวแม่
โอ้ยงามครับ เนื้อหนังหนาครับตัวเมียครับเนื้อหนังหนา
หนังหนา จักปีจักเดือนแล้วนี่
ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ6 เดือนนะครับ
โอ้สวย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 
เนื้อหนังหนาครับ เอาอย่าง
ขาดีทั้งหนาขาดีขาใหญ่เด้อตัวนี้เนาะ
ครับผม ครับ
ขาใหญ่บัดนี้ขายพร้อมกันเลยบ่แม่ลูก
แม่ลูก56,000
56,000
แต่อยากแยกช่างกิจจัดให้ครับ
พี่น้องมัก
ช่างกิจจัดให้เลย
เอาตะลูกเด้อครับ
สวยครับลูกสวยลูกสวย
จัดให้ เอาตะแม่จัดให้งามงามงามตัวนี้เนาะ
ดูท้ายได้เลยท้ายสวยครับ
ประเภทแข้งขาบันท้ายหนาตึบโอ้กกหาง กกหางใหญ่พี่น้องแม่นี่กกหางใหญ่ๆพูดอะเครื่องดำเด้พูดอะ สูงก็420กว่าเด้เนาะ
ครับ แฟนตาซีสไตล์แฟนตาซีครับ
เอามาสายแฟนตาซีเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมครับ
ครับนี่ตอนแม่จักสีอย่างวู้อาสีอย่างใดก็บ่ฮู้นี่
ไม่ผิดหวังแน่นอนตัวนี้ช่างกิจชอบเลย
สี ขาวๆเก่าๆนี่ดอก
คือแม่เขาน่ะติดโบ๊ทนะครับเป็นชาโลเล่ติดโบ๊ทเป็นเครื่องดำทีนี้ก็เนี่ยเขาทับพ่อมาเนี่ยน่ารักเลย เนี่ยครับท้ายลูกเขาออกมาไม่ผิดหวังครับ
ลูกตัวนี้แม่
ข้อขาใหญ่
งัวตัวนี้เป็นงัวเฟรมดีเอาพอเรือลอยใส่มึงเนาะ
ครับ หนึ่งตัวเลยผมถือว่าเฟรมหนึ่งตัวดีหนึ่งตัว
พอเรือลอยใส่เข้าไปเนี่ยโอ้คักคักครับ ครับแม่ลูกอีกครับ แม่นี่นมดีนมงามนะครับหัวนมสีชมพูจุยวี
ลูกแรกได้อ้าย
เป็นงัวลูกแรกกันบ่
ใช่ฮะ
ลูกได้จักปีจักเดือนจักวัน
โอ้ยจักน้องว่าน้องมันออกหรือไปกับโอ้โหลูกมันน่ะ
โอ้จะออกวันนี่ดิ
ครับออกได้อาทิตย์นึงแล้วครับ
ออกเลยเป็นเพศเมียเนาะ
ครับเพศเมียครับ
แม่ลูกเพศเมียได้ครับบัด
ลูกแรกได้ครับแม่สดได้แม่สดดีได้
นี่นมดีดีเป็นลูกงัวลูกแรกงัวไทยบ้านเฮาได้พี่น้องเด้อ
ให้ลูกเขาทาอยู่ครับ
เป็นงัวไทยบ้านเฮาไปแล้วบัดนี้
เนื้อหนังหนาดีอยู่
เปิดไว้สักไหนครับแม่ลูกนี่
33,000ครับ
33,000นี่พี่น้องพวกเงินหน่อยทุนมาหลายเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผมครับ
คอยเลี้ยงคอยท่อมคอยขุนเอานะครับเนาะ ใส่ความอดทนพยายามจักหน่อยครับเดี๋ยวกับเงินแสนเงินล้านก็สิตามมา ครับเอาสำนีแล้วก่อนพี่น้องเริ่มต้นสำนีก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเราค่อยเล่นแดงแดงใหญ่ๆงามๆขึ้นไปเนาะพี่น้องเนาะ แม่ต่อมาแม่ลูกบ่ครับดิ
แม่ลูกครับแม่ลูกครับ
ใส่ลูกเพิ่นใส่นี่
นี่ครับ
โอ
แม่เขาขึ้นแล้วนะครั้บขึ้นแล้วแต่ว่าพอดีผมไม่มีไอ้พ่อทับ
ห้อยขึ้นหนูตัวพี่น้องนี่แม่
ครับผมขึ้นแล้วครับ
บ่มีเวลาทับเอาพี่น้องเอาไปทับเอาเด้อครับนี่เป็นงัวไทยบ้านเฮานี่ล่ะแต่ว่าเป็นไทยใหญ่เติบ นี่ครับใหญ่เติบได้ตัวนี้เนาะ
ใช่ไงอยู่ครับ
นี่ครับ
ใช่กลางกลาง
ลูกตัวนี่ตัวใดเพิ่นนอนนี่ ลูกเพศผู้เนาะ
ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองครับลูกเพศผู้
แม่ยังสดดีอยู่ครับสดดีอยู่
แม่ก็ถือว่าได้สดอยู่ ราคาเท่าไหร่ครับ
คู่นี้42,000ครับ
42,000นี่พี่น้องได้สองตัวได้แม่กับลูก
แม่ขึ้นแล้วครับเอาไปทับเอารถครับ
นมแม่เอาขอท่าได้เนาะนมเนาะเป็นง่วงนิสัยดีครับคุณดี
แล้วที่ทับติดไง ครับ
ลูกสีแดงควบสูง430แน่น้อยๆนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผมครับ
ประมาณนี้ครับแข้งขาดีได้ลูกเพิ่นน่ะ เอาไปคุณเอาเนาะครับเนาะเอาแม่ต่อไปเลยครับ เอาแม่ลูกอีกโคมหนึงครับของช่างจิตนะครับเนาะ แม่ลูกโคมหนึงครับแม่นี่เป็นงัวชาเล่นี่ครับ แม่เพิ่นเป็นชาเล่ลูกก็ติดชาเล่คือกันครับนี่ นี่ครับแม่เพิ่นเนี่ยสีอย่างน้อยนี่เนาะ สีกาแฟบ่ สีกาแฟผสมขาวหันว่าแล้วครับ
<laughs> ข่อยมีง้อนี่สีว่ากันยากอยู่ดอก <laughs> ของข่อยนี่
สีนี่เว้ายากอีหลีครับสีนี่ ขับไปโพดสายตาบอดสีนี่ เกมเลย
อันนี้เขาตีตามาเป็นอันนี้ผสม ของกรมปศุสัตว์ครับ
โอ้เขาเลยตีตาไม่พร้อม
เขาตีตาเลย ครับผมครับ
มีตาเหล่ๆอยู่หูนะครับ ถ้าแม่นมันเฮาว่าใส่ตุ้มหูเนาะไม่นี่ครับแถมตุ้มหูพร้อม
อือฮึ
เท่งาม ราคาเขาไว้ซ้ำใดนี่
47ครับ
47,000นี่พี่น้องนี่
ครับลูกตัวแม่เด้
ลูกผิดเมียเนาะลูกตัวใดเพิ่นนี่
ครับผม ลูกตัวที่3นี่แหละครับ
บน1กับ2กับ3นี่เนาะ
ครับผมบ่เกิน3ครับ
แต่ว่าเขาบอกว่ามีกันเด้
บ่มีกันครับมันง้อทรงเขาจังนั้นเป็นชาโลเล่เนาะ
นี่ เขานี่คือเขางัวแอฟริกาครับนี่เขาสี่ทั้งขาง
เลือดดีนะครับให้ลูกก็ดี
เขาท้าพี่น้อง
แข้งขาดีครับแข้งขาดี
แข้งขาดีสภาพเล็บนี่ไม่ต้องห่วงเนาะ
ลูกนี่ผ่านตาเลยครับลูกมันนี่
พูดนะ พูดนะ ลูกอ้วนตู้ดีดี
เฉพาะแม่นี่มีเกือบ105แล้ว140อัพ140บาทครับ
นมก็ดีครับนมก็ดี
ครับนมดีครับนมดี
ไปเบิ่งแม่ต่อไปเนาะ
ครับมา
มาเบิ่งแม่ลูกอีกเด้อครับอันนี้ แม่ลูกลูกแม่ครับงัวไทยสีขาวครับ ลูกก็สีขาวแม่ก็สีขาวโอ้บรรทายลูกดีดี บรรทายลูกยกดีดีครับนี่ แม่นี่ โอ้ซื้อไป
อันนี้แม่ก็ขึ้นแล้วครับ
ขึ้นแล้วแม่นี่ก็ขึ้นแล้ว
โอ้ยคิดฮอดบักดูเดือดวะงัวขึ้นน่ะมันบ่มีงัวทับวะ
เนาะ บ่น่าปล่อยมันไปเลยดูเดือดไหมสิได้ไหมเนาะ
สงสารมัน
เข้าไปใส่หรือบุ
บ่คนน้ำกันนี่แหละเอาไป
ที่
คัดบ่ได้คนกันเองครับ
โอ้คนกันเองเอาไปเลยขัดบ่ได้เนาะ เอาราคาครับ
เอา45,000ครับแม่ลูก
45,000แม่ลูกเด้อครับแม่ขาว
ลูกตัวแม่ ครับแม่ขึ้นแล้วเอาไปทับเอาโลดครับ
แม่ขึ้นแล้วพี่น้องมักพอได้ใช้เลย45,000ครับ แม่ต่อมาครับนี่ <laughs> น้ำจับผูก บ่สัญญางไทยกับเบิ้งพระกันยางรวยๆไปผลทากินหยาดครับเอาแม่นี่เป็นง้อแม่สาวเนาะ
แม่สาวครับแม่สาว
แม่สาวลำโตดีเติบบรรทายดีเติบขาไม่ติดดำหู
อายุปี5
บ่ดำขอบตาดำ
เดือนครับ
ปีก็ปี5 เดือน
ครับ17 เดือนครับตอนนี้
โค่นหางดีพี่น้องโค่นหางดีฝ้อยหาง บ่อูรวบปานใดเนาะครับหอดเครื่องแข้ง
โอ้งูนี่สวยสวยงูตัวนี้ใช้ได้อยู่ครับ
เขาท่าอยู่สูง136 37ประมาณนี้เนาะ
ครับ
เกือบสี่
ครับผมครับ
เปิดไปราคา
31,000ครับ
โอ้ราคาพอฟังตัวนี่เนาะ เอาพี่น้องอยากได้งัวไทยบ้านเฮาครับ มีติดมันมาแน่ดอก หนังหนาขาตรงเนี่ยตัวนี้เนาะ
โอ้ ครับผม
หนังหนาขาตรงบ่ว่าขาหน้าขาหลังครับ
ราคานี้กับสายตาผมคิดว่ามันผ่านนะครับ
ราคาสำนีพี่น้องเอาเป็นแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอแม่ขายครับ ผู้เงินบ่สูงทุนบ่หลาย ซื้อแดงๆแสบตาบ่ได้ครับซื้อจังซี่ไปครับเอาพ่อแดงทับเอาโลกมาแดงยี่คืงก็ได้งัวแดงกันนะพี่น้องเนาะ ราคาสิเท่าไหร่ก่อน30เท่าไหร่ก่อน
31ครับ
31 37
31,000 บาท
โอ้30,000 กับ 1,000 บาทครับ
บ่แพงนะครับราคานี้ช่างคิดขายซ้ำมันละครับ
เอา ช่างกิจจัดให้ครับช่างกิจจัดให้ครับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นงัวแม่แล้วครับนี่ เลี้ยงงัวแม่ให้มันแพร่มันพื้นนี่แหละพี่น้อง แม่ต่อมาครับได้ย่างน้ำทายเด้อครับมื้อนี้
อันนี้เป็นงัวบ้านๆครับเป็นงัวเคยติดลำปีสกินแล้วหายแล้วครับ จูงง่ายกินยาเก่งครับงัวตัวนี้ บ่เกินเมษานี่ครับงัวตัวนี้ราคาบ่แม่นราคานี่แน่นอนครับ แต่ว่าเอามาฝาก ขันมาก เอาเลยครับ
จูงไปตลาดนัดไก่ตัวนี้เนาะ
ครับผมครับ
มันคุ้นดี
บ่ได้สวนเขาเลยครับใส่เมาซื่อๆครับผม
โอ้ใส่สายสะพายเนาะ
ครับผมครับนาฮักครับนาฮักอยู่ตัวนี้ครับ
นี่ เฮ้ยคุ้นตัวนี้ไหม
โอ้ยเป็นตาฮักว่า
บายได้โอ้
ช่างคิดก็เลยมากก็เลยว่าเอามาไว้ครับเอามาติดมือติดคอกไว้
แต่ว่าเพิ่นห้อยเป็นลำปีเนาะ
ครับหายแล้ว
แต่ว่าเศร้าแล้วครับนี่เป็นจุดด่างๆเศร้าแล้วนี่
บ่มีครับ ครับ
เศร้าแล้วเราแต่สิปงขนเนาะ
รอหลังดัด ครับผมครับปงขนอย่างเดียว
นี่ครับคุณดีครับไปตลาดนัด
ครับผม
บ่มีผู้เอา งัวไว้ถาครับจูงไปน้ำรถจูงไปซื้อ
ครับผม เครื่องดำได้ไอ้ เครื่องดำขอบหูดำด้วย
เสียผ้าพร้อมครับนี่ เครื่องติดดำตัวนี่เนาะ
ครับโอ้ขอบหูดำคือกันเลย ถ้า
ถึงว่าเพิ่นเป็นห้อยลำปีนี่ก็บ่ธรรมดาเด้
โอ้ถ้าขอบตามาฟอร์มด้วยนี่
พุ่นน่ะท่าตาดำปื้อๆ <laughs> ขั้นแม่นนั่น ขั้นแม่นมันเศร้าดีๆเนาะปีหน้าราคาใหม่เด้ครับนี่คันเศร้าดีๆนี่
โอ้ย ตัวปีหน้าสงเมษาเนี่ยก็เป็นไหมเนาะครับ
แม่นๆปีหน้าราคาใหม่มันคุ้นดีไหมตัวนี้แม่เป็นตาฮักว่ะเนาะ
ครับ ครับผม
โอ้เขาทาเว้ยง่วงคนซีแล้วเป็นตาอยากได้แม่นี่แม่ นี่ครับขาก็ดีก็งามเด้การยืนก็ได้ เฟรมทรงดีครับแม่นี่ดีเนาะ
ครับปากง่ายกินยาดีครับ
คันพี่น้องบ่ตีว่าห้อยเป็นลำปีซื่อๆเนาะ
โอ้มันบ่มีปัญหาเลยนะครับราคาทำนี่เพราะเอาไว้แหละครับข่อยก็เลยว่ามัน
แต่ว่าลำปีก็เศร้าแล้วล่ะ ราคาเท่าไหร่ปะเนี่ย
เอา22,000ครับบอลเอาเลย
โอ
ครับงวดตัวนี้
้ เอาซื้อได้อยู่ดอก 22,000 เนาะ
ครับ
22,000 เด้อพี่น้องเด้อนี่เฟรมหัวทาครับทรงดี นี่แม่สาวหน่อย
ครับติดบรามันครับใครติดบรามันแกฝากมาครับเขาฝากมาขายบอกช่างขีดขายให้หน่อยจะไปจ่ายค่าเทอมลูก
โอ
ครับผมครับ
้ ไทยบ้านเฮานี่บ่
ใช่ครับเขาจะไปจ่ายค่าเทอมลูก
แต่ว่าก็ลำตัวดีหนังดีเติบไปเนาะ
ครับผมครับ ครับ
งัวผูกข้อมาได้ครับนี่แต่ว่ามันบ่แม่นงัวแค่ดอกไก่ครับจับมันดินนี่ซื่อ
ครับ โอ้ยครับผมเขาคุ้นอยู่ครับ
นี่ถ้ามันแค่บ่เป็นสีได้มันเลียนแล้ว จักบาทแล้วเพิ่นให้เพิ่น
เขาฝากมา22,000ครับ
โอ้ 22,000
แต่ว่า ข่อยว่ามันอนาคตมันดีอยู่ได้อ้ายมันอาจสิบ่ใหญ่หลาย
โอ้มันก็พอเบิ่งอยู่เด้นี่
แต่ว่าเบิ่งอนาคตเบิ่งหยังมันก็ว่ามันไปได้นะครับเนื้อหนังหนาดีอยู่อ้ายแข้งขาหยังก็ดีเล็บ
งัวนี่
ใบหูก็งาม
บ่ทันพอปีดอกนี่เนาะ
ครับอยู่บาง9 เดือนนะอ้าย
งัวพันพอปีเด้พี่น้องนี่
แต่ว่างัวมันกระดูกมันกระเดียวมันดีนะมีบือมีเรื่องให้เห็นหมดได้อ้าย
เนาะ
ครับผมครับ
โอ้เป็นตาฮักอยู่ตัวนี้
ครับ
เบิ่งลึงอยู่คอเด้อครับ
นี่ครับถ้าถอดเชือกออก
โอ้เสียกหัดคอมันถึงคือบ่ถอดเสียกโลด
ถ้า ถอดเชือกออกเลยเว้ยเป็น
ถอดเสียกเบิ่ง ถอดเสียกรถมันดิ้นนี่งัวบ่เคยนี่ มันหัดแล้วมันดิ้นโอ้ครับหนังหนาตัวนี้
นั่นนะ
เบิ่ง
ครับ
หนังหนาซาดีขาตรง ขาหลังก็ตรงขาหน้าก็ตรงเป็นตาจากดีตัวนี่เนาะเอาพี่น้องราคามักเนาะครับมีคนมักเด้อครับเพิ่นฝากมา เพิ่นว่าบ่มีเงิน นี่ละอยู่นี่ละเนาะ เลี้ยงเงินเลี้ยงทองนี่ละเพิ่นขาดขัดเขินเงินเนาะอยากให้เงิน
ครับมันจะไปจ่ายค่าเทอมลูกครับ
อยากค่าเทอมลูกค่า
ลูกเรียนอยู่เป็น พยาบาลครับ
โอ้ ซอยกันไปพี่น้อง
ครับ
ราคาก็สิต่อเพิ่นได้แน่อยู่ตัว
ก็เดี๋ยวขอให้ครับแต่ช่างกิจไม่เอาอะไรสักบาทกับเขาหรอกครับช่วยเขาไปครับผมช่างกิจช่วย
เรามาฝากเขาขายให้เนาะแต่ว่าตัวแรกงัวผมเด้อครับตัวแรกแดงๆนะ
ครับผมครับ โอ้ยยังเนียนอยู่โอ้
เนียนด้วย
ย
<laughs> ย่านเขาจำผิด
เอา
เพราะว่างัวสังกิต
มา
<laughs> งัวสังกิตว่ามีงามๆสั้นมัน
โอ้
มาสู่หมวดแม่ลูกตัวนึงครับงัวขาวจันพานเลย ลำตัวเงาตัวนี้บัดเนี่ย
ครับ
เป็นงัวลำโตเงาพี่น้องสูงก็สิถึง140บ่บุนี่ อาจสิบ่ถึงดีเนาะ
ชนครับชนครับผม
38 นั่นก็ชน 140เนาะ
ร้อยครับ ใช่ครับใช่ครับ
นุ่มดีครับนี่หนาแบบนี้ครับนี่ ก็นิสัยก็ดีคุณดีบ่ฟึดบ่ฟัดบ่ตื่นบ่ท่วงครับ
ครับ ลูกสาวเพื่อนงามอยู่
กกหางไงฟ้อยหางอู้ตัวนี้แม่ฟ้อยหางฮอดดินมับเลยพี่น้องเด้อเบิ่ง ผู้ใดอยากได้งัวฟ้อยหางงามๆเด้อครับนี่แม่นี่เลย พูดอะ ลูกสาวเพิ่นนั่นบ่
ใช่ฮะแต่เอาเลยแยกเลยครับ
โอ้เอาแยกขายเอาแม่ก่อนเนาะ
เพราะว่าเขาท้องจะคลอดแล้วครับเขาท้องมาหลายเดือนแล้วครับท้องอยู่ฮะ 6 เดือน
โอ้ม่านติ
7 เดือนแล้วเดี๋ยวผมตรวจ
โอ้บ่ได้แท้งัวม่านตัวนี้แม่
ครับงัวมันครับงัวมันตัวนี้รับประกันท้อง 100% ครับแต่พรุ่งนี้ผมจะมีวิดีโอให้นะครับ
งัวทองเด้อพี่น้องงัวทองงัวม่านเด้อ
แต่ท้องก็ท้องแน่นอน
สามารถ โทรมาเบิ่งนี่เลย
ครับผมครับครับผมครับ
ไล่มาขอเบิ่งการตรวจท้องได้เลยเนาะ
ครับผมครับมืออื่นขอหยิบตรวจครับ
บัดนี้เท่าไหร่แม่มันงัวทองเนี่ย
บอลเอาเลย 38,000 ครับ
38,000เฮ้ยถือคักแท้
ราคานี่ผมมีนั่นแหละครับ
ก็บ่ทำถือค่าดอกก็ถือเนาะ
โอ้มันมันเลยครับไอ้
38,000งัวม่านนี่ถือว่าถืออยู่เด้
ยังไงเด้ผมเป็นงัวน้อยเด้นี่
ลำตัว ก็บ่ขี้ไล่แม่บันท้ายกันหน้าหนาเด้พี่น้อง
ครับ
บันท้ายหนาตึบเด้นี่นมก็ดีๆครับชัดๆเลยนมพุ่นน่ะพุ่นน่ะ นมตรงเลียงตรงเลียงอยู่ครับพี่น้องโอ้ย่างดีเอาปล่อยพะย่างเบิ่งหน่อย นี่ครับเบิ่งการย่างการเดินการเหินเด้อครับบัดนี้พุ่นน่ะโอ้งัวราคา30,000บ่น่าเสียเลยนี่ครับนี่น้ำสังกิตไม่ได้พี่น้องเด้อ บัดนี้ก็เบิ่งลูกมันครับไปเบิ่งลูกมัน นี่ลูกสาวเพิ่นบัดนี้ <laughs> โอ้ยหยุดให้เบิ่งหมู่บัดนี้ลูกสาวเพิ่นจักบาท
18,000
18,000อื้อ พุ่นมันแล่นพุ่นเบิ่งในทำนี่ล่ะ
ขันอยากเบิ้งก็จะมาขอให้ข่อยถ่ายให้เบิ้งไม่ก็ได้มันตามแม่มันไปครับผม
มันตามแม่นไปเอาจะค่อยมาเบิ่งเอาอยู่คอกพี่เนาะ มันค่อยชั่วดี มาเบิ่งตัวต่อมาเด้อครับอันนี้เป็นงัวแม่สาวบ่เนี่ย
แม่สาวครับ
นี่ครับ โอ้ลำตัวดีตัวนี้แม่ สีแดงๆนวลๆแจมกันพี่น้องนี่ กินหญ้าดีๆก็มีเล่มงึบงึบงึบดีดี ลึงเหย้าอาลาดเด้เนาะ
ครับลึงดีลึงดี
น้ำไต่น้ำลางลึงเหย้าอาลาดเด้ครับพุ่นอ่ะ แข้งขากันใหญ่หนังกันหนาขากันใหญ่ครับแม่นี่ ไทยผสมมันครับ ผสมมาเด้อครับตัวนี้ บ่แม่นไทยเพียวๆเนาะ
ครับผสมออกประมาณนะครับ
เล็บก็ดี
ครับ
บัดนี้ อันเป็นงัวแม่สาวเนาะพร้อมผสมเนาะ
ครับผมครับผมครับ
ราคานี่เขาอยากได้เท่าใดนี่น้ำเพิ่นนี่
32,000ครับ
เอา32,000 อ๋อพี่น้องได้ของถืออีกแล้ว32,000ฟ้อยหางามก็หางไงดีเครื่องแดง
ไงครับไงเงา ครับแม่เขาเป็นบามั่นนี่แหละเป็นธรรมดาแหละก็เลยออกมาแบบลูกก็ออกมาตามพ่อตามแม่ไปครับผมครับเนื้อหนังหนาดีครับ
แต่หนังดีหนังดีว่าตัวนี้หนังดี หนังหนาขาใหญ่ดีเนาะ
ครับกินยาดีเลี้ยงยาดีครับ
หนังหนาขาตรงเด้อพี่น้องเด้อแม่นี่เด้อนี่ครับ ย่างโชว์เลยครับนี่ นี่เอาย่างโชว์อีหลาว โชว์เพิ่งโอ้วินหัวแล้วเว้ย
เอาละมีแล้วไอ้หลายตัวอยู่
หมุนตาม เรียกอะไรตัวเดี
เฮ้ย 49,000ไอ้46,000ไปก่อน
ไป เตี้ย มาเบิ่งครับประเภทหนาแดนครับบัดนี้
นี่ของแท้ของแท้
มีครับมีอยู่นี่ ครบ
ของแท้ของแท้
หมูสี คนนั่นบัวสีหยังอยู่นี่มี หนาแดนแดนหางดอกๆอยู่นี่มีครับง้อแปลกมาเอาน้ำสังกิต
แต่ตัวนี้นาแน่นซื้อหางบ่ดอกดอก
โอ้นี่หางบ่ดอกติ
ครับผม
โอ้ตัวนี้หางบ่ดอกเด้อแม่ลูกเนาะ
ใช่แม่ลูกครับแม่ลูกตัวแม่
หนาแดนถึงสองบ่
จ้ะ แม่ก็ตัวแม่ลูกก็ตัวแม่
แม่ลูกลูกแม่ครับแต่ว่าลูกนี่หนังดีเด้อเนาะ หนังดาดีแม่เพิ่นก็จุ่มกลุ่มดีดีพี่น้อง เป็นงัวไทยติดอย่างติดเล่บ่เพื่อติดอันกัด ติดเล่มั้ง
ชื่อออกกัดออกหยังนี่แหละครับไอ้
โอ้จักอย่างเนาะจัก
เบิ่งยากอยู่ครับของข่อย
เบิ่งยากแท้เนาะง่อยเนาะจักออกกาดจักออกเล่โอ้ปวดหัวแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่อันนี้คือเฮาเลี้ยงเนี่ยเอาเลี้ยงเอาลูกมันครับเลี้ยงขายลูกมันเฮาบ่คิดหยังหลายอย่างนี้นะครับคือทุนมันบ่สูง
เออ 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 เออ
เฮาก็ซื้อมาเอาไว้เอาลูกขายลูกขายเต้ามันจังซี่ครับ
อืม
คือ ราคาเนื้อเขาบ่สนใจว่าจะสีหยังนะครับไอ้ครับอันนี้คือใครอยากให้เกษตรกรเข้าใจว่ามัน
อืม เออ
เนี่ยเห็นว่ามันราคาพอฟังก็ซื้อเอาเข้ามาครับ
เออ
อันนี้ก็เป็นลูกแรกได้ไอ้
งัวลูกแรก
ครับผมลูกแรกยังให้ลูกได้อีกหลายโต
สายหยังพี่น้องบ่ต้องถามหาเด้อครับผมปวดหัวล่ะจัก
ครับ ให้มันได้กินยาอ้วนพรีครับ
ปวดหัว สีจักสีหยังบ่
ครับผม
<laughs>
แยกก็ได้เด้แยกได้แล้วเด้
เยอะแล้ว
ครับผม
อ่ะ
เอาแม่ลูกก่อนเลย
ราคาครับราคา
34,000
34,000ครับพี่น้องแยกให้พร้อมเนาะ
ครับ
มักแม่เอาแม่มักลูกก็ลูกเนาะครับเนาะมาของแปลกๆมาหาสร้างกิจครับ <laughs> มื้อนี้สร้างกิจนอนอยู่นี่ผู้เดียวบ่ได้เหงาโทรมาหลดนี่
เจ้า
<laughs> เอานอนอยู่ผู้เดียวเนาะ
เจ้าต้องมานอนน้องข่อยเนาะเจ้าก็มานอนเป็นหมู่ข่อยเนาะ
โอ้ยมาไว้ดอกครับ
โอ้ข่อยเหงาได้เยอะแม่อยู่ผู้เดียว
ไกลโพดหนาวหนาวหนาว บ่ได้ครับผมไกลผู้ใส่บ่ได้ <laughs> เอาตัวแดงๆตัวรถนี่
เอาตัวผู้ตัวผู้
เท่าไหร่ราคาตัวผู้นี่
เอาเบื้องสีก่อนเบื้องเนื้อเบื้องหนังก่อน้
โอ แดงแสบตาแดงซ้ำ
โอ้ยฝ้าต้องขายตัว46,000เนาะของข่อย เบื้องของข่อยก่อน
ตัวนี้ก็สีซ้ำกันครับงัวผมนี่ครับนี่สีเดียวกันเลยนี่เนาะ
โอ้ยของข่อยงามกว่าเสีย ของข่อย ไม่บังหามึงนี่
ตัวนี้จักปีเดือนแล้วนี่ตัวนี้
ว่าเกือบ2 ปีละไอ้
โอ้เกือบ2 ปีแล้ว
เดี๋ยวมันมึนได้ไอ้
ผู้ใดอยากได้พอพันธุ์คุ้มฝูงเนาะ
เอาไปขุน เอาไปขุนได้เอาไปคุ้มฝูงได้ครับ
ครับเอาไปคุ้มฝูงเพ
สีแดงอาลาดเลย
ราะสีมันครับสีมันแดงคักเลยนี่ครับนี่โอ้แดงแสบตาเครื่องดำมาเต็ม
นี่นะ ครับผม
เครื่องดำติดมาเต็มได้พี่น้องเด้อนี่โอ
ครับ
้ ราคาเท่าไหร่เนาะแดงๆสิเนาะ
เอา29,000ไอ้ 29,000
29,000หำดำพร้อมด้วยครับพุ่นหำดำพร้อม
มักอยากหยอกเด้อลูกสีไว้มักอยากหยอกเด้อ
โอ้ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
บ่แม่นสีไว้บ่
แดงคักเนาะ
เอสเค
29,000พี่น้องนี่เอาไปคุ้มฝูงเด้อพี่น้องเด้อเอาไปขุนไว้ครับ
โกแกบักโกแก
เอาครับบัดนี้มาเบิ่งว่าผูอีกตัวหนึง
ผู้ใดที่ว่าอยากได้งัวเอาไปเช็คว่าตัวไหนขึ้นบ่ขึ้น ต้องใช้รุ่นนี้ครับ หนึ่งยังทับไม่ได้
ห้อยเป็นลำปี
คือทำไม่ได้แต่ว่าประโยชน์เขาเยอะ
ครับครับครับ
หนึ่งประโยชน์คือเอาไว้เช็คงัวว่าตัวไหนขึ้นไม่ขึ้นครับผมอันนี้เราก็เป็นลำปีแต่เขาหายแล้วครับ
หายแล้วเนาะ
หาย 90% ไปแล้วครับเขานั่นหม้ดแล้วครับหาย100อะไรว่า
โอ ห้อยเป็นคักเป็นแนวเนาะ
ครับ โอ้
ขาก็ดี
โอ้
ลำตัวเสียได้ หางดอกตัวนี้แม่
ครับเอาไว้เช็คงัว
โอ้ครับ
ขายราคาเนื้อให้ขายราคาเนื้อให้เลย
มีครบตำราอะไรอยู่นี่เนาะ
เอาราคาเนื้อเลยเอาราคาเนื้อให้เลย
หน้าแดงทางดอกมีครับพี่น้องแม่นี่ตัวนี้
อันนี้เอาไปเช็ค
ท่านพ่อปีไปบุญนี่จักเดือนบุญนี่
งัว อุ้ยชนปีกันนะไอ้ ครับผม
เป็นแก่เติบไปหมดที่
ตัวไหนขึ้นลู่เลยครับเอาตัวนี้เขาเช็คเขาฝูงเลยครับนี่ เนื้อหนังโอ้เนื้อก็อ้วนครับเนื้อดีเนื้อแน่นปั๊บเลย
แน่นๆเนาะแน่นดี
ครับผมครับ
ราคาเท่าไหร่ก่อน
เอา14,000ได้บ่
14,000ดิ
ง่ายๆแบบนี้ ง่ายได้ ที่เนื้อก็เกินแล้วแต่ว่าเอาให้มันมีโอกาสอยู่ก่อน
ราคาดำเอาพี่น้องมันใหญ่ไปหนาอยู่ดอก
ให้โอกาสมันก่อนโอ้ยบ่เหลือละไอ้งัวทำนี่เนื้อหนังมันหนาเด้
ใหญ่ไปหนาครับเนี่ย เกือบเป็นงูหน่อยพร้อมเนาะเอา 14,000ครับ14,000
ครับ
14,000ใช้ตัวหนึ่งอีกบันในทางไหนอีก แม่ต่อมาครับเป็นงัว อย่างก่อนเหรอ ยังกัดเนาะ
แองกัสครับ
โอ้ยังอยู่ตัวนี้แม่นี่แม่
ยังอยู่พี่ โอ้
อีเขาอันยาบดหายตัวนี้แม่มันบ่
ครับผมครับครับผมครับ
โอ้ว่าแม่นคนเอาไปแล้ว
นี่ มันบ่ได้กันไอ้มันเรื่องค่ารถมันไกลกัน
โอ้มันติดอยู่คารถบ่
เพิ่นจะเอาไปเขาจะไปอุดรข่อยก็เลยว่าบ่ได้ไปส่งดอกว่างั้น
โอ
ข่อย้เพิ่นว่าค่ารถเพิ่นให้ส่งฟรีส่งบ่ได้ข่อยสิขาดทุน
ข้าเจ้าจะไปอุดร
ข่อยขายบ่แพงนี่ไอ้
เท่าไหร่เดี๋ยวนี้
นี่ยังไงข่อยขาย 30,000 นึงอ่ะ
ตัวเนี้ย
เออบักไงนึงอ่ะแม่
ไม่ ครับตัวนี้
ขายลูกแล้วนมคัดเด้อขาย
เอาลูกออกมาแล้วเนาะ
ครับ
งวดก่อนมันอยู่กับลูกกันบ่
ใช่ใช่ฮะใช่ฮะลูกบ้ามันอย่างดีเด้
นี่ครับ อีหัว เขา บดยาปวดหายนี่ครับเนี่ยกำมับคุมกำมับเจ้าของอยู่เนี่ย เขาโอ้ยเนาะ
เงี้ยเงาได้ไอ้
แต่ว่ามันเงาไงดีแต่นมดีว่ะตัวนี้เนาะ
โอ้นมดีสีเต้า
นมขัดเดี๋ยวเด้ครับนมขัดเดี๋ยวนี้คนโอ
ลูก้ ให้ลูกดีแน่นอน เผื่อไปตรวจท้องอีกพี่
แม่น
<laughs> ท้องมันเลี้ยงต่างๆนะมันเริ่มจะต่างๆตานะ
อ่ะพี่น้อง
เราลองไปตรวจเบิ้ง
ราคา
ขายราคาเนื้อแต่เอาไปตรวจท้องเลยครับ
เป็นตัวทองเลย
ข่อยว่ามันท้องแล้วล่ะ แต่ว่าบ่ไรแล้วกันเด้อข่อยขายราคาเนื้อได้ 30,000 บาท
30,000 โอเคครับ 30,000พี่น้องทักมาครับครับมาเบิ่งแม่ลูกครับหันโอ้
ครับผม
ขอโทษขออภัยด้วยครับภาพหันภาพบ่ดี ผมเริ่มเช็ค <laughs> ภาพมันเป็นมั่วๆไหมขาวๆไหมพี่น้องคล้ายๆแสงแงนนี่แหละเอ้า ผมเลยมาปรับใหม่นะครับมาเบิ่งเดี๋ยวโอ้ว่ะเอาแม่นี่ครับแม่ลูกลูกเพศผู้ ลูกสีแดงจึงคืงแม่ สีขาวๆนวลๆเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
เอาแม่ลูกโคมนี่ครับ
แม่สดดีครับแม่สดดี
แม่ได้สดเป็นงัว
ลูกสองครับลูกที่สอง
ลูกตัวที่สองกันบ่
ครับผม
ตัวแดงๆตัวที่สองเนาะบัดนี้ความสูงแม่เพิ่นหลายปานใดครับนี่
ครับผมครับ อยู่105ครับ105
ความสูงมี150 150ติ
ครับชนเลยครับชนเลย
ชนนั่นบ่
ครับผม
อ๋อชน150เนาะครับเนาะ บาทนี้เป็นว่าลูกแรก เพิ่นท่านขึ้นจะเทียบไปเนี่ย
ลูกสองลูกสองไอ้
ฮะ
ลูกสองขึ้นละเทือนึง
โอ้ขึ้นแล้วทีนึง
ครับว่าได้ครับ
เอาพี่น้องเอาไปทับเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้มาเบิ่งลูกเพิ่นครับมาเบิ่งด้านหางด้านดากเครื่องอมเครื่องแดงครับ ฝ้อยหางเครื่องแข้งครับนมดีลูกสีแดงจึงครึ่งครับนี่ลูกจักเดือนละบุ
บ่หูเลย
ประมาณ4 เดือน5 เดือนเนาะ
ครับ
4 อยู่ 5 เดือนเนี่ยครับประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับอ้าวมาเลยราคาครับแม่ลูกบาทเลย
51,000ครับ
50,000กับอีก 1,000
ครับผม
51,000นะครับเนาะมักทักมา มื้อนี้เบิ่งงัวแม่นั่นบ่ งัวงามเบิ่งบ่
บ่
บ่เบิ่งติ บ่เบิ่งปิดได้เนี่ยเนาะ
เอาเหลืออีกโคมนึง
รีคมนึงติ
ครับ
เอารีคมนึงพี่น้อง มาเบิ่งโคมสุดท้ายของฟาร์ม มื้อนี้นะครับเนาะของช่างจิตเนาะครับเนาะ นี่ครับเป็นงัวแม่ลูกลูกแม่ลูกผู้น้อยเนาะ
ลูกผูครับ
ครับกำลังสิลงนอนน้ำนะครับเนาะนี่ครับสาน้ำเพิ่นปลาหลายหลายเด้พี่น้องนี่ มื้อนี้หลังจากถ่ายคลิปแล้วก็สิพากันลาบปลากิน เนาะว่าหันได้จักโตช่างกินว่าหัน
8 โตครับ
แปดตัววานข้าวเดียววานบาทเดียวป่ะ
เจ้าจะกินปลาไหลก็ได้เด้ปลาไหลก็มีกบก็มีกุ้งกามกามก็มี
ปลาไหลก็มีบ่ ปลาไหลก็มีกุ้งกามกามก็มีกบก็มีเป็ดกามี ปลานิ่นปลาขาวมีหมดพี่น้องผ่านไปผ่านมาเด้อครับตกรถตกล่าหิวข้าวหิวน้ำ แวะมาหาช่างกิจครับมานอนบ่มีหม่องพักหม่องเศร้า
มาโลดมาโลด
มานอนเป็นหมู่ช่างกิจนี่ก็ได้ครับนี่เพราะว่าเพิ่นนอนอยู่ผู้เดียว
ผู้สาวบ่
หรือ
เป็นผู้สาวบ่ล่ะ ผัวเพิ่นมาตีข่อยเลย
บ่เอา ผู้มีผัวเราบ่ต้องมาตัว เอาแต่ผู้สาวก็ได้
โอ้ยมาได้อยู่ดอกเป็นพี่น้องกัน
โอ้หมายถึงว่าผู้ พี่น้องสิมาเบิ่งงัวตกรถตกล่าเนาะหรือเป็นแฟนคลับ
ครับผมครับ
FC ของอนันต์ออนทัวร์หรือของช่างจิตครับมาได้ครับมาได้มาได้เนาะแล้วก็ต้อนรับทุกคนนั่นล่ะบ่แม่นแต่แฟนคลับดอกเนาะ
นี่
ต้อนรับแต่พิเศษแฟนคลับ
เดี๋ยว
FC เฮาเนี่ยเนาะ
พี่ตัวนี้ขาดน้ำเลี้ยงหน่อยนึงพี่แต่ผมมองแล้วว่ามันไม่แพงผมก็เลยว่าซื้อมาให้แต่เกษตรกรคนไหน้จะเอาไปประงบประงมให้มันได้กำไรครับผมแนะนำคู่นี้ครับ
ขาดน้ำเลี้ยงเนี่ย โอ งัวลูกผู้ตัวนี่
ใช่แล้วแม่เขาสูงใหญ่ยาว
แม่สูงแต่ว่าหันจอย
ครับผม แต่ราคาเขาถูก
ลูก ราคาเท่าไหร่
ผมเอาแค่32,000 ครับ
โอ้32,000สองตัวเนี่ย
ใช่ฮะเฉพาะแม่มันก็30,000แล้วครับ
ไม่ 32,000ครับพี่น้องได้สองตัว
ครับไงสูงอยู่ 105เลยครับบ่หลุด
มองมู
งัวอยู่นี่105ก็ชิบ
อ่ะงัวตัวนี้
นี่นะ
ลูกกับบ่ใหญ่
เอาไปงบประงมเอาเด้อครับเด้อ
แม่กับจอยบัดนี้พี่น้องลองมองมุมกลับเบิ่ง ซื้อ32,000ไปเนี่ย
ครับ
คันซื้องัวอ้วนไปมันก็สิยวง50,000ผุนตัวนี้เนาะ
แต่ให้คนเลี้ยงงัวเป็นเด้อไปดูบำรุงมัน ครับ
ไปบำรุงมันอ้วนขึ้นมาราคาดีครับ
ครับ
แน่นอนบ่ตกขอบบ่ตกกำไรแท้
บ่ตกแน่นอนครับงัวคุณนี่
บ่ตกแน่นอนครับมีกำไรแน่นอนเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่ะพี่น้องบัดนี้ ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านของอนันต์ออนทัวร์นะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับขอบคุณหลายๆด้วยพี่น้องเนาะ อย่าลืมด้วยพี่น้องตัวแรกว่าผมครับเบอร์ผมขึ้นไปหันละงามๆแดงๆครับของผมของสังกิตบ่มีงามปานนั้นครับ เอาสังกิตมียังฝากพี่น้องบ่เนี่ย
มี
เอามาคำคงคำแหลมมีอะไรมา นี่ครับว่ามีแต่งัวด้วยครับช่างจิตมีหอดแพะ
โอ้ <laughs> ครับ
พูดอ่ะอันนี้แม่ลูกกันป่ะ
ขายกันเนี่ย
ขายกันดิ
3,700
โคมเนี่ย
แม่ลูกครับ
แม่ลูกโอ้เป็นตาหักที่พี่น้อง
ลูกกับแม่ ลูกกับแม่
แม่ลูก 3,700 พะนะ นี่แม่เพิ่นน่ะเพิ่นที่พ่อเพิ่นน่ะ
อ๋อครับ ใช่ฮะ
ทั้งหมดมีจักตัวอยู่นี่
หนูกำลังทองกี่ขอดอยู่สองตัว้
โอ มีปลามีแพะมีงัวครับพี่น้อง มีปลาไหล เอาพี่น้องหาลูกเบิ่งลูกกันนี่เบิ่งลูกกันนี่
แม่อยู่นี่
นี่เห็นลูกแล้วนี่โอ้ตาหักแท้วะ ตาหักแท้ โอ้ เอา
โอเค
สุดท้ายท้ายสุดพี่น้องฝากยังพี่น้องเขาบ่
ก็แค่ผู้ชายเปื้อนฝุ่นมันกอดไม่อุ่นเหมือนกอดคนมีเงินหรอกครับ
คำแล้วไปเนี่ย
พอ
ปิดไปเลยได้ปะเนี่ย
ปิดเลยเอาพอแล้ว
คมแล้วติ
พอแล้วพอแล้ว
สำเนียงบ่โอ้ยพอแต่มียากกว่านี้เนาะเอาปิดพอกันจิ้มหน้าจิ้มไม่ได้พี่น้องเนาะคลิปนี้
เอาปีใหม่ปีใหม่ปีใหม่ดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ